กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานเท่าไหร่นัก ณ บริษัทมิเนอรี่ ปลายฝนจะต้องไปร่วมคลาส Leadership หรือการอบรมการพูดสุนทรพจน์ ในระหว่างการบรรยาย ทันใดนั้นเอง สายตาของปลายฝนก็ไปสะดุดกับผู้ชายร่างสูงโปร่ง บุคลิกท่าทางเหมือนผู้บริหารใหญ่ ทำให้ปลายฝนต้องเหลือบตาไปมองเขาบ่อยๆ บางครั้งก็เหมือนเขาจะรู้ตัว หันมาสบตาปลายฝนเองเช่นกัน และแล้วเหมือนกามเทพจะเปิดโอกาสให้ทั้งสองคนได้รู้จักกัน เมื่อมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ระหว่างผู้เข้าอบรม ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้เดินเข้ามาขอเบอร์โทรศัพท์ของปลายฝนในเวลาพัก ณ จุดนั้นเองทำให้ปลายฝนและพี่ต่อยได้รู้จักกัน กามเทพน้อยก็ยังไม่ลดละความพยายาม เมื่อทุกครั้งที่มีการจับกลุ่มทำกิจกรรม พี่ต่อยและปลายฝนจะต้องได้อยู่กลุ่มเดียวกันตลอด และวันนั้นปลายฝนก็เป็นตัวแทนในการแข่งขันการพูดสุนทรพจน์ แล้วชนะเลิศได้รางวัลติดมือกลับบ้าน การอบรมวันนั้นสิ้นสุดลง ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ปลายฝนเองก็เช่นกัน ระหว่างทางที่ปลายฝนเดินทางกลับบ้านที่สุพรรณบุรีนั่นเอง ติ๊ดติ๊ดติ๊ด วันนี้พูดได้ดีมากๆเลยนะครับ พี่ต่อยส่งข้อความมา ปลายฝนเลยโทรกลับไป และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความรักต้นเล็กๆของทั้งสองคน การเดินทางของความรักทั้งคู่ดำเนินมาเรื่อยๆ พร้อมกับความประทับใจที่ปลายฝนมีต่อพี่ต่อยมากขึ้นทุกๆวัน เช่นช่วงที่ปลายฝนใกล้จะเรียนจบ มีรายงานและจะต้องทำส่งมากมาย จนบางครั้งก็จะต้องอยู่ดึกดื่นเพื่อทำงาน ก็ได้พี่ต่อยนี่แหละที่ช่วยทำรายงานให้ และให้ปลายฝนไปนอนพักจนตัวเองไม่ได้นอนเสียเอง นอกจากนี้ความมีน้ำใจของพี่ต่อยยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ทุกครั้งที่พี่ต่อยกลับบ้านที่จันทบุรี จะต้องมีผลไม้ติดไม้ติดมือมาฝากฝนและครอบครัวเสมอๆ รวมทั้งหมูชมวงฝีมือคุณพ่อคุณแม่พี่ต่อยด้วย อาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่การเดินทาง 7 ชั่วโมงจากจันทบุรี โดยรถทัวร์พร้อมผลไม้2ลัง กับหมูชมวง ก็ทำให้ปลายฝนซึ้งน้ำใจที่พี่ต่อยลำบากเอามาฝากป้ากับม้าของปลายฝน จนเจ้าตัวถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว แต่แล้วพายุแห่งความโชคร้ายก็พัดผ่านเข้ามาในชีวิตของปลายฝน เมื่อกลางปี 2550 ปลายฝนกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโท ทำให้มีเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอ และเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับปลายฝน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้ปลายฝนเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง เจ้าโรคร้ายคลืบคลานเข้ามาในชีวิตของปลายฝนอย่างเต็มตัว เมื่อปลายฝนไม่สามารถจะขยับตัวได้อย่างเมื่อก่อน เดินไม่ได้ เกร็งข้อมือเพื่อเขียนหนังสือไม่ได้ แม้แต่จะขยับตัวสักนิดก็เจ็บจนน้ำตาไหล เจ้าโรคแพ้ภูมิตัวเองเป็นอุปสรรคกับการเรียนต่อของปลายฝนมาก ถึงจะไปเรียนได้โดยนั่งรถเข็น แต่ปลายฝนก็จะไม่สามารถเกร็งข้อมือจดเลคเชอร์ได้ ก็จะได้พี่ต๋อยนี่แหละ ที่จะคอยเข้าเรียนด้วยทุกครั้ง และทุกครั้งก็จะคอยจดเลคเชอร์ให้กับฝน และก็จะเข็นรถพาปลายฝนไปเรียนทุกๆที่ พายุร้ายเริ่มซาเม็ดฝนลง ปลายฝนเริ่มจะเดินได้เองแล้ว แต่ยังคงต้องใช้ไม้เท้าอยู่ และแล้วเหตุการณ์ที่ทำให้ปลายฝนประทับใจที่สุดในชีวิตก็เกิดขึ้น ณ ศูนย์หนังสือจุฬา ปลายฝนต้องไปประชุมที่นั่น และพี่ต๋อยก็ได้มารอรับปลายฝนเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่เม็ดฝนเม็ดใหญ่ก็เริ่มเทลงมา ระหว่างทางที่จะไปขึ้นรถตู้ที่ค่อนข้างไกล พี่ต๋อยจึงตัดสินใจให้ปลายฝนขี่หลัง ท่ามกลางสายตาของคนมากมายย่านสยามสแควร์ พี่ต๋อยคะ พี่ไม่อายเหรอคะที่แบกฝนขึ้นหลัง จะอายทำไม ก็แฟนเราเจ็บนี่ บทสนทนาเล็กๆนี้ สร้างความประทับใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการกระทำที่พี่ต๋อยแสดงออกถึงความรักต่อปลายฝนที่ผ่านมา หลังจากนั้นไม่ว่าหนทางจะขรุขระหรือจะต้องขึ้นลงบันได ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน พี่ต๋อยก็จะให้ปลายฝนขี่หลังตลอดเวลา 4 ปีกับ 5 เดือนที่ผ่านมา อาจจะเป็นใครบางคนบนฟ้าที่ส่งแบบทดสอบมาให้กับคนทั้งสอง แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ผ่านพายุร้ายไปได้ด้วยดี จนถึงวันนี้ วันที่ทั้งคู่จะได้ร่วมใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป